โอไฮโอโอนิจัง ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมเปิดไมค์พูดนะครับ ถ้าพูดไม่ดีประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมจะมาเล่นในวันนี้เป็นคลิปที่เล่นก่อน re-rank นะครับ ก็เดือดค่อนข้างมาก ดังนั้นผมเองก็อาจจะไม่ได้บู๊อะไรมากนะครับ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เล่นใน map ที่ผมเล่นส่วนใหญ่จะเป็นคนนะครับ ไม่ใช่บอท ดังนั้นก็ต้องมีการวางแผน มีการเล่นที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับ ก็ในส่วนของของแต่งปืนไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ปากกระบอกใช้เป็นโช้ค สาเหตุที่ผมใช้โช้คนั่นก็คืออยากให้เสียงปืนลั่นมากที่สุดเท่าที่มันจะลั่นได้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ระยะ damage แล้วค่อนข้างเก็บเสียงก็ไปเล่นในส่วนของ Modular Suppressor นะครับ ซึ่งได้ทั้งเก็บเสียงระยะมากกว่าโช้คนะครับ ลำกล้องปืนใช้เป็น เอ็ม ไอ พี แปดร้อย Light Barrel สำหรับใครที่อยากได้ระยะมากกว่านี้ก็จะแนะนำให้เป็นในส่วนของ โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับ แต่ส่วนตัวผมมันมองว่ามันลบเยอะมากเกินไปโดยเฉพาะความเร็วเคลื่อนที่นะครับ perk ใช้เป็น perk reload ไว ส่วนเลเซอร์จะใช้เป็นเลเซอร์ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิง แล้วก็ได้ในส่วนของความ delay เมื่อวิ่งยิงนะครับ ส่วน magazine ผมใช้เป็น magazine D เพิ่มความจุของปืนให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะมากได้นะครับ ซึ่งลูกซองเบิ้ลสุดขี้โกงอย่าง เจ เค สิบสอง หรือ เอ เอ สิบสอง ชื่อปืนเดิมมันนะครับ ก็เป็นปืน shotgun ที่เรียกได้ว่าระยะใกล้เชื่อใจปืนกระบอกนี้ได้เลยครับ ระยะกลางถึงค่อนข้างที่จะไปเหลื่อมๆไกล แนะนำว่าไปเล่นในส่วนของปืนสำรอง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Assault อย่าง Kilo หนึ่งสี่หนึ่ง ซึ่งเป็นปืนที่ meta ใน patch นี้ หรือเป็น เอ็ม สิบสาม เอ เค สี่สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด ใช้เป็นระยะนี้ช่วยในการยิงเปิดเกราะศัตรูไปก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งคลิปที่ผมเล่นจะเป็นคลิปก่อนอัปเดตนะครับ มันจะมีบั๊กในส่วนของการที่เราวิ่งเข้าไปเก็บของแล้วมันยังจะเป็นการกระตุกของบั๊กของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคครับ ก็เปิดเข้ามาที่
เต็ม
ใกล้ๆเลย
ในเกมนะครับ เราเลือกที่จะไปลงในเมืองของ River Town นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีศัตรูจำนวนค่อนข้างมากลงมากับเรา ดังนั้นผมเลือกที่จะไม่ลงไปในใจกลางเมืองนะครับ เลือกที่จะเล่นฟาร์มขอบเมืองแทน
อืม ปืนไม่มีมีแต่เกาะ
ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วย
หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ยินเสียงเพื่อนเรียกขอความช่วยเหลือ
รอก่อนรอก่อนปืนไม่มี
ดังนั้นผมรีบวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับ เพื่อพยายาม save คนให้ได้มากที่สุด จะเห็นได้ว่ามีศัตรูตัวหนึ่งอยู่หลังเพื่อนเบอร์หนึ่ง ซึ่งเพื่อนเบอร์หนึ่งอยู่ใกล้เรา ดังนั้นเราจะไปฆ่าตัวที่พยายามฆ่าเพื่อนเบอร์สองนะครับ เพราะเพื่อนเบอร์สองเลือดลดมากที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็พยายามใช้เวลาสักพักหนึ่งในการวิ่งหาศัตรูตัวที่พยายามฆ่าเพื่อนเบอร์หนึ่งนะครับ
ต้องออกก่อนเลยต้องออกก่อนอะย้ายเมืองเลยอะ ได้ไม่ได้เข้าไปโดนแน่
มีรถอยู่มีรถอยู่มีรถอยู่ ยังมีรถอยู่ตรงนี้
เข้าไปโดนแน่นอนอืมขับไปเลยพี่ ต้องย้ายก่อน งั้นโดนแน่
ก็นั่นแหละครับทุกคนการที่เราวิ่งเข้าไปในเมืองโดยที่คนส่วนใหญ่นั้นมีปืนแล้ว นั่นไม่ต่างอะไรกับการหาที่ตายดีๆเลยนะครับ เพราะเพื่อนบางคนส่วนใหญ่ของเรา จะไม่มีทั้งปืนยังไม่มีทั้งกระสุนที่เพียบพร้อมในการสู้ไฟท์กับทีมประมาณสองตีนะครับ
เฮียข้างหน้ามีอะไรวะน่ะ คานนี้ก็จะมีแล้วเนี่ย เอาไปเล่น โอ้
มี
ออกก่อนเลยพี่ไวๆเลย
รถติด
อุ้ย
อ้าวลงมาไหนอะ
ไปแล้ว
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดของทีมเรานะครับ โดยที่เราเลือกที่จะไปฟาร์มอีกเมืองหนึ่งแต่น่าเสียดายโดยที่มีตี้เป็นเจ้าถิ่นรออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมกับทีมเลยต้องระเหระเหเร่ร่อนไปหาเมืองอื่นฟาร์มนะครับ
ข้างหน้าเนี่ย
สุดท้ายนี้ด้วยยานพาหนะของเราที่ใกล้จะระเบิดเต็มทีบวกกับเราอยู่ใกล้เมือง Firing Range ดังนั้นเมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่เราจะเลือกฟาร์มกันนะครับ ครับผมเลือกที่จะเก็บกระสุนปืนเท่าที่ปืนผมต้องการจะใช้นะครับ โดยที่กระสุนปืนไหนที่ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ลืมที่จะ mark บอกตำแหน่งให้เพื่อนมาเก็บไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้คัดของที่ไม่จำเป็นที่ผมไม่ได้ใช้ออกจากคลังกระเป๋านะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็มีฮอของศัตรูเตรียมที่จะมาอัปเกรดใกล้ๆเมืองของผมนะครับ
พอมาอัปเกรด
อืม
เอาเลยปะล่ะ เปิดแล้วน่ะ เอาดิ มีระเบิดอยู่ ระเบิดนำนะ
ใช่แล้วครับ การที่เราต้องการจะเปิดไฟศัตรูให้เราปาระเบิดนำไปเพื่อให้เกราะของศัตรูลดได้มากที่สุดเท่าที่มันจะลดได้นะครับ
โอ
หลังจากที่ผมแอบอยู่หลังก้อนหินมานานก็มีศัตรูตัวหนึ่งพยายามดันผม
้
ผมจึงได้สแนปออกไปยิงศัตรูนั้น น็อกไปหนึ่ง
โดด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 
และด้วยความที่ผมยิงเขาเกราะแตกผมไม่รู้ว่าเขาเลือดร้อนมาจากไหนหรือว่าเขามีมากกว่าสองตัว เขาได้เลือกที่พยายามจะมาชาร์จผมนะครับ ดังนั้นผมเลือกที่จะไปแอบอยู่หลังกำแพงก่อนนะครับ
ลงเนินลงเนินตัวหนึ่งไอ้ยสองตัวข้างบนเนินนู่น
อัปเกรดอัปเกรด
เนินมีสองตัวนะตรงหอ
แล้วไฟศึกชิงการไปอยู่หน้าล็อบบี้ก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนเราได้ปาระเบิดน็อกศัตรูไปอีกหนึ่ง ผมได้เลือกที่จะออกไป snap ตัวที่อยู่ระยะไกล โดยที่ผมคิดว่าผม reload เอ เค ของผมนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่กลับไม่ใช่ครับ เพราะว่าปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด กระบอกนี้มันต้องเป็นการ reload แบบ full reload นะครับ จึงทำให้ผมเสียจังหวะกระโดดขึ้นไปนั่งกับศัตรูครับ
หลังเข้านะ ตัวหนึ่งรอดไปได้ตรงเนี้ย
พอหลังจากศัตรูเลือกที่จะถอยไปนะครับ ผมก็เริ่มที่จะหา magazine และด้วยความโชคดีของผม ผมได้เจอ magazine สีม่วงนะครับ ซึ่งเพิ่มความจุถึง ยี่สิบ เลยนะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จจู่ๆเพื่อนเบอร์สองก็ได้ลอยผ่านหน้าผมไปนะครับ หลังจากนั้นศึก fight ตำรวจดักรอก็ได้เกิดขึ้นครับ พอผมได้ยินเสียงรถมอไซค์ซิ่งเข้ามา ผมได้เอารถ โอ อาร์ วี เตรียมบังเจ้ามอไซค์ซิ่งคันนี้นะครับ แต่กลับกันเขาเอารถของเขาชนกับรถเพื่อนทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ
มาทำไมวะเนี่ยมาอีกแล้ว
แล้วหลังจากนั้นไม่นานรถคันดีคันเดิมสีม่วงคันนี้ได้ขับเข้ามานะครับ และเป็นอีกเช่นเคยเขารอดจากการระเบิดในครั้งนี้ไปนะครับ
ขอมีฮออยู่ตรงนั้นเนี่ย ของ มีฮอไม้นะ
หอไม่ขับพี่พวกผมหอไม่ขับกัน
น่ะ
ขับรถอย่างเดียวหอไม่ขับ
โดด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 
โดดโดดให้มันโดดมาให้มันโดดมา
แต่แล้วจู่ๆคนในเครื่องบินเลือกที่จะลงมาเก็บที่ผม แต่น่าเสียดายเขากลับโดนผมยิงจนตายนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลือกที่จะวิ่งไปเก็บของเขาเผื่อมีอะไรดีนะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดครับ เขามีทั้งเกราะ มีทั้งยา มีทั้งสโนว์บอร์ด และมีทั้ง เอ เค แต่งนะครับ แล้วจู่ๆเพื่อนของเขาเลือกที่จะพยายามบันไซใส่ตี้ของผมนะครับ แต่น่าเสียดาย ไม่มีใครอยู่ในรัศมีการบันไซของศัตรูตัวนี้นะครับ จึงทำให้ศัตรูตัวนี้ตายอย่างโดดเดี่ยวนะครับ หลังจากบู๊มาสักพักหนึ่งนะครับ ตี้ของเราได้เลือกที่จะไปเก็บ airdrop แต่ในระหว่างทาง เราเจอรถของศัตรูตี้หนึ่งนะครับ ดังนั้นเราเลือกที่จะระเบิดรถของศัตรูก่อนที่เขาจะหนีออกไปได้นะครับ เก็บไปสองครับ และก็เป็นอีกเช่นเคยนะครับ หนึ่งในศัตรูตัวนี้ได้รอดไปนะครับ โดยเขาเลือกที่จะปา smoke แล้วก็ขึ้นไปในรถ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเพื่อหนีออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
มีใครไม่ตายเลย
รถสิ
นี่นะ ไป
หลังจากที่เราเก็บศพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเลือกที่มันจะไปเก็บ airdrop แต่แล้วจู่ๆก็มีศัตรูยิงใส่ทีมของเรานะครับ ดังนั้นทีมของเราได้เลือกที่จะฆ่าศัตรูตัวนี้ทิ้งเลยครับ วาร์ปตอนมาเก็บ airdrop เลยนะครับ ผมเจอศัตรูตัวหนึ่งที่กำลังนอนหมอบอยู่นะครับ ผมเลือกที่จะฆ่าศัตรูตัวนั้นทิ้งอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลือกที่จะไปเก็บ loadout ของตัวเอง แล้วก็มาเก็บศพของศัตรูเผื่อเจออะไรดีๆ แต่กลับพบได้ว่าเขายังมีเพียงแค่ปืนพกนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากจุดที่ฆ่าศัตรูมีแค่ปืนพกนะครับ จู่ๆก็ได้ยินเสียงรถคันหนึ่งเตรียมมาเก็บ tag ของเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นผมเลยได้ลองเอาปืน เจ เค สิบสอง ยิงรถคันนี้นะครับ แต่ผลลัพธ์ปรากฏได้ว่าปืนกระบอกนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับในการระเบิดรถคันคันหนึ่งครับ และในขณะที่เรากำลังจะไปเก็บ loadout อีก loadout หนึ่ง เราได้เห็นศัตรูตัวหนึ่งเพิ่งลงมาจากเครื่องบินนะครับ ผมเลยได้พาศัตรูตัวนี้ได้กลับเข้าไปอยู่ในเครื่องบินใหม่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ยืนเลือกปืนอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เลยระหว่างที่ กำลังจะเล่น เอ็ม สิบสาม หรือว่ากิโลดีครับ
แต่งอะไรมึงมาวะเนี่ย เอ เค ไม่ไหววะ เสียปืนรีเจนหมดไอ้ส้นตีนนะ พอดูนี่มันแต่งปืนเลย แต่ง เอ็ม เอ พี Max แต่งเหมือนไก่เฮี้ยเลย เคยเก็บปืนมาละ ทุเรศชิบหายแต่งปืน
จากที่ฟังเพื่อนบ่นมาคร่าวๆ ศัตรูน่าจะแต่งปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ในแบบของ Multiplayer นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำจะเอาของแต่งใน Multiplayer มาเล่นใน บี อาร์ นะครับ มันเล่นได้ค่อนข้างยากมากครับ
มันคิดกันไงว่าแต่งอย่างเงี้ย เอ เค เนี่ย ไอ เค แล้วปืนรีเจนเลยนะ
คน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 จะแตกแล้ว
หลังจากที่เราสงบไปนาน หลังจากนั้นจู่ๆก็มีศัตรูจำนวนค่อนข้างมากเข้ามาโถมในจุดๆนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้ามีทั้งตัวที่เล่นเจ้าตัว
เฮียไม่แตกเฉย
โดรน หมา และคนที่ขับรถถังครับ ดังนั้นต้องเตรียมตั้งรับให้ดีๆเลยครับ ผมเลือกที่ยิงหมาบางตัวแล้วก็พยายามวิ่งเข้าไประเบิดรถถังให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่หลังจากนั้นปากกระบอกปืนรถถังเตรียมที่จะยิงผมผมเลยรีบหลบมาก่อนครับ และด้วยความโชคดีของผมรถอีโวเกือบชนผมตายครับ ผมฆ่าคนขับรถถังไปได้แล้วเพื่อนก็ฆ่าคนที่อยู่ในรถถังตายครับ และด้วยสายตาอันเฉียบคมของผมผมได้เห็น sniper ซึ่งเขาพยายามจะฆ่าผมผมเลยรีบที่จะไปแอบอยู่หลังรถถังแต่นั่นกลับทำให้เพื่อนของเราได้เสียชีวิตลงไปครับ
โอ้ย
พอใจเย็นเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ในจังหวะคับขันที่ผมกำลังแย่
จอพี่มันสั่นเลยเมื่อกี้
เพื่อนก็ได้กลับเข้ามาช่วยผมโดยการคิวศัตรูตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นสายตาผมก็กลับไปเห็นตัวที่เล่น jetpack พยายามเข้ามาฆ่าผมและหลังจากนั้น sniper อีกสองตัวพยายามจะเก็บผมและเพื่อนนะครับดังนั้นผมจึงรีบถอยออกมาจากจุดปัจจุบันครับโดยการที่ปา smoke เพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นเรานะครับ เราก็จะเล่นโดยการอ้อมไปอยู่อยู่ด้านหลังศัตรูเพื่อฆ่าเขาครับ
อืม
แล้วรัก
รู้รับ
นี่ไง
อืมคืออะไร
เอ้ยอย่าอย่าดึง
เดี๋ยวดึงหลุดเดี๋ยวหลุด
อุ้ย
เอ้ยไม่ได้
ครับและในจังหวะนี้ศัตรูพยายามชาร์จเรานะครับเพื่อนเราได้ตั้ง ice wall แล้วศัตรูเองก็ได้ตั้ง ice wall ครับ และผมเองก็ได้งัดหัวเขาไปคมๆครับเก็บไปอีกหนึ่งครับ
เออ โดนเซอร์ไพรส์ซะแล้ว ทำใจไว้แต่ โอ้โหค่ะ
ขึ้นตรงไหนพ่อ
ทำให้น้องคุณ
ด้านล่างนะ
เนี่ยที่ขุนมันมี เชื่อไหมน้องคุณไม่เชื่อไม่เชื่อ ทีนะถ่ายรูปไว้
ในอุโมงค์ในอุโมงค์
ครับพอมาถึงจุดๆนี้ผมคิดว่าศัตรูนั้นเจ็บมากแล้วผมเลยเลือกที่จะไปชาร์จเขาครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แต่กลับเป็นว่าผมโดนเขาฆ่าตายเองนะครับ ซึ่งของแต่งปืนที่ผมบอกไปข้างต้นเป็นของแต่งปืนที่ระยะไม่ค่อยได้ไกลอะไรมากนะครับ
เนี่ย ขาย ขายนี่แหละ สวยไหมหรอก
หลังจากที่ผมได้ฟื้นขึ้นมานะครับผมเองก็เลือกที่จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าด้านล่างไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ
อืม แล้วเก็บไว้เนี่ย
หลังจากนั้นไม่นานเราก็เจอศัตรูตัวหนึ่งได้ไถสโนว์บอร์ดมาระยะใกล้ๆของเรานะครับ
ยิงมาขอบเขาอ่ะ
และเหมือนว่าศัตรูตัวนั้นเองเลือกที่จะไปเก็บของของเพื่อนของเขานะครับ
ตรงนี้ที่ยิง
ครั้งนี้ผมไม่ไปทำพลาดครั้งที่สองครับผมเลือกที่จะชาร์จศัตรูระยะใกล้กว่าเดิมครับ
ในอุโมงค์
ซึ่งทำให้ปืนกระบอกนี้รีด damage ได้มากที่สุดครับ หลังจากที่ผมฆ่าศัตรูตัวเมื่อกี้ได้นะครับผมได้หันกลับไปเห็นตัวที่เล่น smoke พยายามจะดันมาตรงเรา ผมรีบปั๊มเกราะให้เสร็จไถสโนว์บอร์ดออกจากจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุดครับ โดยที่ผมจะเลือกที่จะสไลด์แบบซิกแซกแล้วกระโดดลงข้างทางไปเลยครับ
<laughs>
พอผมหันกลับไปที่เดิมปรากฏว่ามีศัตรูจำนวนค่อนข้างมาก
เออเต็มเขาเลยนอกวงเมื่อกี้พอ ที่เรายิงกันใต้ใต้อุโมงค์อะเต็มเลย
เกือบตี้หนึ่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมเลยเลือกที่จะหลบหลังหินเพื่อไม่ให้เขายิงมาโดนเราครับ
คนละตี้นั่นน่ะ
หลังจากนั้นผมได้ยิงกดเขาเพื่อไม่ให้เขาข้ามสะพานมาได้นะครับ
ยิงอยู่ ยิงอยู่
สักพักหนึ่งเพื่อนเบอร์สองของเราได้ถูกยิงผมเลยรีบที่จะ ค่อยๆอ้อมไปฆ่าเพื่อนโดยที่ไม่ลืมที่จะระมัดระวังด้านหลังและด้านซ้ายแล้วครับ ผมค่อนข้างเช็ค ว่ามันไม่ค่อยมีใครแล้วนะครับผมเลยเลือกที่จะ ค่อยๆมองไปบนสะพานว่ามีใครที่พอให้ผมยิงได้บ้างครับ เพื่อนเราได้น็อกไปหนึ่งด้วยระเบิด แล้วสักพักหนึ่งศัตรูจากไหนมาก็ไม่รู้ยิงหลังเราผมเลยรีบที่จะอ้อมไปด้านหลังศัตรูเพื่อได้ยิงเขาทิ้งครับ
ผ่านไปผ่าน
แล้วบนสะพานนั้นได้เล่น เอ เค สี่สิบเจ็ด ซึ่งใส่แม็กอะไรก็ไม่รู้ครับเขายิงกดผมค่อนข้างนานเลยครับ
ไม่ร่วงไม่อยู่
แล้วช็อตนี้จะเห็นความบั๊กของ
น้ำแล้ว
เซิร์ฟเวอร์ของเกมเกมนี้อยู่นะครับ นั่นแหละครับทุกคนผมยิงไปที่อกของศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับแต่กลับเป็นว่าผมไม่ได้ทำ damage อะไรใส่กับศัตรูนั้นเลยนะครับ
สองตัว น้องคุณเดี๋ยวพังลูก
เอามาดีๆสิ
เบาๆเบาๆ ไม่เอาอย่าทำอย่างนั้น
เนี่ยทุกคนก็ให้หมดเลยของ
เดี๋ยวหลุด
เม็ดเดียว
หากเพื่อนๆคนไหนดูมาถึงตอนท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากด้วยนะครับ สามารถขอของแต่งปืนขอให้ผมเล่นปืนอะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถวิจารณ์ผมในการพากย์ครั้งนี้ได้นะครับซึ่งการวิจารณ์ครั้งนี้จะมีผลอย่างมากในการพากย์หนึ่งร้อยวันเอาชีวิตรอดใน MINECRAFT นะครับ ขอบคุณมากครับ